กราบสวัสดีครับ เรามาทำความรู้จักตู้เย็น 1 ประตู Hisense ขนาด 5.9Q ที่เหมาะสำหรับหนุ่มสาวที่อาศัยอพาร์ตเมนต์คอนโด รวมถึงหนุ่มสาวออฟฟิศที่ต้องการตู้เย็นไลฟ์สไตล์แบบทันสมัย พร้อมเสิร์ฟเครื่องดื่มเย็นๆ ได้ตลอดทั้งวันแด่คนที่คุณรัก มีด้วยกัน 2 สีคือสีเงินและสีแดงสำหรับหนุ่มสาวที่ต้องการความร้อนแรง สีแดงบ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณในการแต่งห้องได้อย่างลงตัว ได้ปาร์ตี้กับ the gang ด้วยเครื่องดื่มเย็นๆในทุกโอกาส การเลือกซื้อตู้เย็นสิ่งแรกที่ต้องดู ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 โดยอัตราการจ่ายค่าไฟเฉลี่ยวันละ1บาท50 สตางค์เท่านั้น มาชมภายในตู้เย็นกันนะครับ มี LED ส่องสว่างเมื่อเปิดประตูทำให้คุณหยิบสิ่งของในที่มืดได้ ชั้นวางอาหารใช้วัสดุเป็นกระจกนิรภัย สามารถปรับระดับได้ตามใจชอบ ช่องเก็บผักผลไม้ทำให้ผักผลไม้คงความสด พร้อมหยิบมารับประทานได้ทุกเวลา มีช่องแช่แข็งขนาดใหญ่ ช่วยให้ใส่ไอศครีมหรืออาหารแช่แข็งได้ตามที่ต้องการ พร้อมด้วยชั้นวางไข่ไก่ ชั้นวางขวดน้ำขนาด 2 ลิตร มีระบบละลายน้ำแข็งกึ่งอัตโนมัติ สูง 113 เซนติเมตร กว้าง 51 ลึก 53 เซนติเมตร รับประกัน 3 ปี คอมเพรสเซอร์ 12 ปี บริการฟรีถึงบ้าน